สวัสดีครับผมพี่น้อง ทิดโต้งมักเลาะครับผม ตอนนี้เดินทางมาฮอดบ้านแล้วนะครับ อำเภอโกสุมพิสัยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเลาะบ้านนะครับ ชมบรรยากาศเนาะ บ้านนอกเฮานะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ซึ่งก็เป็นบ้านที่ผมอยู่อาศัยมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ้นละนะครับเนาะ ตอนนี้ก็ผู้เฒ่าเพิ่นอยู่นะครับ กับน้องชายนะครับ น้องชาย อ้ายแต้ม jo2official นะครับ ก็อาศัยมาดูแลผู้เฒ่านะครับ สำหรับน้องชายผม ผมก็ยังต้องใช้ชีวิตเฮ็ดงานในกรุงเทพฯอยู่นะครับ มา เอาละพี่น้อง สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งเลาะบ้านนะครับเนาะ ว่าบรรยากาศนำบ้านสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมาครับ หมาตัวหนึ่งครับ สิงโตนะครับ ฮ้ายๆ หมาผม ผู้ใดเข้ามาก็บ่ได้นะครับ มันฮ้ายโพด ฮะ พี่น้อง ย่างมาเบิ่งบัดนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกผักไว้หลายแนวครับ นี่ หว่าน จำชื่อบ่ได้ดอก หว่านอีหยังแน่นะครับ จำได้แต่ต้นไอ้นี่ ไอ้อิหยังเกาะ ฟ้าทะลายโจรบ่ สมัยเป็นโควิดใหม่ๆอะนะครับ ปลูกอยู่หน้าบ้านเต็มซาบลาบอยู่ พอโควิดลงนี่ ฮากก็บ่เหลือ ครับเนาะ ให้คนล่ะครับ ผมก็ให้เขาเจ้าเนาะ เอาไปต้มกินนะครับ เขาเจ้าพากันย้านโควิดกันนะครับ ก็เลยได้เอามาปลูกใหม่นี่ล่ะ ตะกี้อยู่หน้าบ้านหม่องนี้นะครับ พี่น้อง อยู่หน้าบ้านนี่นะครับ อยู่หน้าบ้านหม่องนี้เต็มเลยนะครับ พอโควิดลงก็หายหมด พี่น้องเขาเจ้ามาขอนะครับ ก็แบ่งกันกันไปเนาะพี่น้องเนาะ แบ่งปันกันไป สมัยตะกี้เพิ่นก็ย้านเชื้อไวรัสอิหยังซี้นะครับ มาขอกันไปปลูกแหน่ เอาไปต้มกินแหน่ นี่แหละครับ เฮ็ดฮั้วน้อยๆไว้นะครับ พอให้นี่ผักไส้นะครับ ปลูกผักไส้ไว้ พอให้มันไต่ขึ้นมานะครับ พอได้อ่อม อ่อมใส่กบใส่หมูไปจั่งซั้นแหล้ว ผมมักกินอ่อมกบตั๊ว อ่อมใส่ผักไส้เนี่ย เห็นบ่นี่ หลายแฮงผักไส้เก็บนำข้างฮั้วบ้านนี่แหละครับ พี่น้องนี่นะครับ นี่แหละครับ บ้านผมอยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพุ้นนะ มีโอกาสมายามผู้เฒ่าครับ นะ ปลูกไปหลายแนวนะครับ มีต้นมะขามหวาน ครับพี่น้อง ต้นมะขามหวาน หวานแฮงก็เลยเพาะไว้ อันนี้ต้มอหย่างน้อยนี่เนาะต้นไอ้ ลวกกินกับไอ้ป่นปลาดูอยู่นี่ จำบ่ได้แล้วเอิ้นชื่อมันดูอยู่เด้ บัดยามสิไอ้คุยให้พี่น้องฟังว่าจำบ่ได้นี่ ลวกกิน มันสิเป็นยางๆเหนียวๆจักหน่อยนะ พี่น้องก็น่าจะฮู้ชื่อแหละนะครับ ผมจำบ่ได้แล้วตอนนี้ชื่อว่าหยังบุ พู้นน่ะหลายอย่างครับผักขี้เหล็กนะครับแกงผักขี้เหล็กเอาไว้ถ้าแกงใส่หนังงัว นะครับยามกลับมาบ้านก็มักแกง ผักขี้เหล็กครับ ใส่หนังงัวกินกับผู้เฒ่านี่แหละ ครับนี่เห็นบ่ผักขา ครับ ผักขั้นตรงก็มีได้พุ่นนะผักขั้นตรง เนี่ยบักพริกพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกวันนี้ กินกับส้มงัวนี่โอ้แซ่บบักคักบักพริกนี่ หอมครับมันหอม ต้นผักกระเดา เนาะอันนี้ให้พี่น้อง เบิ่ง สวนข้างบ้านครับสวนข้างบ้าน นะครับปลูกไว้หลายอย่างหลายแนวครับผม เนี่ยหน้าบ้านก็มีครับ นี่ครบหมดทุกแนวนะครับใบกะเพรานะครับ เชี่ยยานางนี่นะครับเอาไว้ถ้าแกง ใส่ผักขี้เหล็กคั่นแกงใส่ผักขี้เหล็กเนาะ นั่นแหละครับ อันนี้ต้นพันธุ์ในชมพู่น้ำดอกไม้ นะครับเอาไอ้ต้นแม่มันอยู่ในกรุงเทพครับอยู่บ้านอยู่ในกรุงเทพ เอาไอ้ ต้นกล้ามันนะครับมันหล่นอยู่ใต้ต้นแล้วก็กลายเป็นต้นน้อยๆก็เอามาปลูกอยู่สารคาม เนาะพุ่นน่ะปลูกไว้หลายแนวพี่น้องครับ พวกข่าพวกสมุนไพรมีหมดทุกแนว นะครับตอนนี้ยังขาดเฉพาะตะไคร้นี่เขาก็ขุดไปแล้วก็ปลูกไม้ครับตะไคร้ นี่พี่น้อง ผักตะไคร้ ครับให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ เลาะบ้าน ครับ นี่นะครับบ้านผม ผู้เฒ่า นะครับพ่อใหญ่หมาน นอนหลับแล้ว ครับ ย่างลงไปฟังทั้งนี้กับฟังซี่ได้พี่น้องพาพี่น้องย่างลงไปฟังซี่ ติดซี่เลยบ้านผม นี่แหละครับ บ้านสวนนะครับ ติดซีเลยนะครับ ปลูกไผ่ไว้หลายครับนี่ ไผ่เลี้ยง ต้นงามบักคักครับ นี่แหละหมา ชื่อว่าสิงโต หมาตัวนี้ครับ คนเข้ามาในบ้านบ่ได้ ฮ้ายแฮง มีแต่สิกัดอย่างเดียว เนี่ยล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งพุ้นนะ ถืกน้ำกัดเซาะครับ น้ำซีนี่นะครับ หลายๆ ปีมานี่ก็น้ำค่อนข้างแฮง เวลาหน้าฝนน่ะนะครับ น้ำท่วม ท่วมมันก็สิกัดเป็นโศกจั่งซี้แล้วนี่ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศฝั่งซีครับผม อ่ะ เดี๋ยวจั่งใดก็สิได้มาถ่ายฝั่งซีให้พี่น้องเบิ่งอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นั่นแหละครับ บ้านผมบ้านสวนครับ มื้อนี้มีโอกาสมายามผู้เฒ่านะครับ เดี๋ยวสิพักผ่อนจักหน่อยนะครับ ยามมื้อแลงก็สิพุ้นละ เจอกันอยู่หน้าเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์พุ้นละครับ สาวน้อย 2 นะครับเนาะพี่น้อง อ่ะ แค่นี้กะ มื้อนี้กะขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้องที่ได้เข้ามาส่องมาแยงกันเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากติดตามช่องทิดโต้งมักเลาะ jo1 Official นะครับ คนบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง คนบ้านเฮาแต่ว่าได้ไปอาศัยนะครับ ไปเฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯนะครับ เลาะอยู่แถวพู้นนะครับ แต่หังคิดฮอดบ้านทุกมื้อทุกมื้อ ยามนี้จั่งสิได้กลับมาอยู่บ้านเฮาพู้นนี่นะครับ พี่น้องเนาะ อ๋อ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ